สวัสดีเพื่อนครูและสมาชิกสหกรณ์ออมทรัพย์ครูจันทบุรีทุกท่าน วันนี้สหกรณ์ออมทรัพย์ครูจันทบุรีมีโครงการดีๆมานำเสนอค่ะ โครงการสินเชื่อช่วยเหลือสมาชิกกรณีพิเศษ เนื่องจากสมาชิกประสบปัญหาภาวะเศรษฐกิจตกต่ำในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ทางสหกรณ์จึงจัดโครงการช่วยเหลือสมาชิกที่ได้รับผลกระทบดังกล่าว โดยการให้บริการเงินกู้ฉุกเฉินกรณีพิเศษ เพื่อช่วยเหลือสมาชิกให้มีเงินลงทุนแก้ปัญหาภาวะเศรษฐกิจตกต่ำ เพื่อช่วยบรรเทาความเดือดร้อนให้แก่สมาชิกให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น คุณสมบัติและหลักเกณฑ์ของผู้กู้มีดังนี้นะคะ หนึ่ง สมาชิกมีวินัยทางการเงิน ชำระเงินให้สหกรณ์ตรงตามกำหนด ไม่ผิดนัดชำระหนี้เป็นระยะเวลาไม่ต่ำกว่า หก เดือน สอง สมาชิกยื่นขอกู้เงินฉุกเฉินไม่เกิน หนึ่งแสน บาท ไม่ต้องแนบสลิปเงินเดือน สาม สมาชิกยื่นขอกู้เงินฉุกเฉินเกิน หนึ่งแสน บาท แนบสลิปเงินเดือน มีเงินเหลือตามเกณฑ์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ สี่พันห้าร้อย บาท โดยไม่นำเงินที่ถูกหักชำระหนี้ในฐานะผู้ค้ำประกันมาคิดคำนวณ สี่ ส่งชำระคืนภายใน สามสิบ งวด อัตราดอกเบี้ยเงินกู้ตามประกาศของสหกรณ์ ตอนนี้อยู่ที่ร้อยละ ห้าจุดสองห้า ต่อปี เมื่อส่งชำระแล้ว หนึ่ง งวด สามารถยื่นขอกู้ทำสัญญาใหม่ได้ ห้า สมาชิกยื่นขอกู้เฉพาะการกู้เงินฉุกเฉิน หน้าเคาน์เตอร์เท่านั้นนะคะ ระยะเวลาตั้งแต่วันนี้ไปจนถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ มีคำถามสงสัยจากท่านสมาชิกสหกรณ์ออมทรัพย์ครูจันทบุรีหลายๆท่าน สอบถามเข้ามา คำถามมีดังนี้ค่ะ คำถามที่หนึ่ง ในกรณีผู้กู้งดส่งเงินต้น ฉุกเฉินและสามัญ สามารถใช้สิทธิ์ยื่นกู้กรณีพิเศษได้หรือไม่ ได้ค่ะ แต่ผู้กู้ต้องยกเลิกโครงการ งดส่งเงินต้น ฉุกเฉินและสามัญก่อน เมื่อใช้คืนไปแล้วหนึ่งงวด สามารถยื่นกู้ใหม่ได้เรื่อยๆ หรือเป็นการกู้แบบเติมเต็มนั่นเองค่ะ แต่สามารถกู้ได้ไม่เกินเงินค่าหุ้นที่มีอยู่ และต้องไม่ผิดชำระนานเกิน หก เดือนที่ผ่านมานะคะ คำถามที่สอง กู้ไปแล้ว สองแสน บาท จะกู้เพิ่มอีก หนึ่งแสน บาท หรือ สองแสน บาทได้หรือไม่ ไม่ได้ค่ะ เนื่องจากเงินกู้รวมแล้วจะต้องไม่เกิน สองแสน บาทนะคะ คำถามที่สาม กู้ไปแล้ว หนึ่งแสน บาท จะกู้เพิ่มอีก หนึ่งแสน บาทต้องใช้สลิปหรือไม่ แบ่งเป็นสองกรณีนะคะ กรณีที่หนึ่ง กู้รวมของเดิมไม่เกิน หนึ่งแสน บาท ไม่ต้องใช้สลิปเงินเดือน และไม่ดูเกณฑ์เงินเหลือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ สี่พันห้าร้อย บาทค่ะ กรณีที่สอง กู้รวมของเดิมเกิน หนึ่งแสน บาท ต้องดูสลิปเงินเดือน และดูเกณฑ์เงินเหลือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ หรือไม่น้อยกว่า สี่พันห้าร้อย บาทค่ะ หวังว่าโครงการสินเชื่อช่วยเหลือสมาชิกกรณีพิเศษ จะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งแก่เพื่อนสมาชิกทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ